โอเค
อืม
สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับแอดมินแอร์นะวันนี้ก็จะมาพบกับคอลัมน์กล่องเดียวก็เล่นได้นะครับนะนี่ไม่เกี่ยวนะ <laughs> อันนี้อ่ากล่องเดียวก็เล่นได้นะ เป็นข่าวของ deck ของราชันเขานะครับ ราชันเขาด้านมืด พร้อมกับ
ร้อยอสูร
ร้อยอสูรนะนะ อิคาซูจินะครับ พร้อมเล่นนะ X S S ศูนย์ หนึ่ง นะครับ พบกับ deck ของราชันเขามิสเลียรวมราชันเขาเลยนะครับนะดูซิว่าเป็นยังไงนะครับนะก็ อันนี้ตามตามในอนิเมะนะสู้กันเลยนะร้อยหน้าใช่ไหมสู้กับมิสเลียใช่ไหม แล้วเขาก็ใช้ กระสุนอันนั้นเผา เผาเผาร้อยหน้าเรา อ่าไปยังฉุบเลยใครเริ่มก่อนชึบโอเค ฝั่งมิสเลียเริ่มก่อน
เริ่มก่อน เข้า turn draw
กล่องมิสเลียนะครับ กล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนอะกล่องของ ยามิเกโดก็มีนะในเว็บเหมือนกันนะครับ ไปกดดูได้นะ ไม่รู้ว่าจะหมดหรือยังนะครับ ก็ไปสั่งกันดูได้นะ ค้นหาว่า X S S ศูนย์ หนึ่ง นะ ส่วน เอฟ ดี นะพร้อมเล่นก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
Charge and draw
นี่สองเกตก่อน หนึ่งเกตนี่ นะ
อืมไล่สัญลักษณ์
เออ
เอ้ยใช่ไหม
เปิดห้าใบสัญลักษณ์แห่งราชันเขา
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดอัน
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เปิดห้าใบอ่าผิดอัน นี้ใจสอง gauge อ๋อค้นหาเลยใช่ไหมค้นหาโอมนิลอร์ด
เออ
ไม่เกินหนึ่งใบโอ้แต่จ่ายสอง gauge ก็ไม่มีอะไรไม่ gauge ไม่มี gauge ให้จ่ายแล้วดิ
ก็จะได้เวทมนต์ลงเกตไปไง ได้เล่นลง drop ไปไง
ลงไป จ่ายตั้งสอง gauge
หาอะไรก็ได้นะหามุคุโระก็ได้ที่เราชอบ
มุคุโรใจหนึ่ง gauge ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเออน่าสนใจ
มุคุโระเป็นใบที่ดีสรุปว่ามุคุโระอยู่ในเกต
อ่าลองดูก็ได้เล่นมุคุโระก็ได้จ่ายสอง gauge ชวบ
นั่นแหละไม่ใช่เออ
ไม่ใช่ ค้นหามุคุโระละกันนั่นแหละหนึ่งใบขึ้นมือชวบ
อืม
สรุปได้เล่นมุคุโระ
เออใส่ทองนะได้เล่นมุคุโระครับ
transform ไปเลยจ่ายหนึ่ง gauge
อืม
ชึบ
ปัง
อ๋อแล้วก็เข้าสู่ attack step ก็ใช้ได้เลยดินะ
ใช่ต้องจ่ายเกตนะ
อ๋อแต่ว่าต้องจ่าย call cost
ใช่
ไม่เป็นไร
โอ้ตอนนี้ที่เกตรวยๆเพราะว่ามีเอวิโฮเต้ลิงตีแล้วได้สี่เกต
ใช่
เอวิโฮเต้ไม่มา
ไม่ แล้ว โอเค ไม่เป็นไร
อืม
โจมตีสองขี
อืม ปึกปึกเหลือแปด
ผ่านแล้ว
จริงลงใน turn ฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะ ถ้าเกิดแบบว่าลงเทนบุล้างสนามใน turn ฝ่ายตรงข้ามเนี้ยก็ หายไปหมดเลย
แต่ว่ามันต้องจ่ายคอคอร์สอยู่ดี
ใช่ครับไปชาร์จ gauge มาซะ draw แล้วก็ charge and draw
หยุดก่อน
อืม อืม นี่ยามิเกโดผู้หิวโหย ราชันอสูรหนึ่งเขา คาเงะจิอุนใจเกตหนึ่ง อือ แล้วก็ มันจ่ายสามเกตอะ อืม อืม อ๋อ อ่ะ เอา เออแค่นี้แหละ เล่นแค่นี้ก่อนก็ได้ ตีเลยสี่สี่คิ ไม่สะ
สี่คิ
เราสามารถจ่าย gauge มีเคาน์เตอร์นะ สามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อให้การโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ของการนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้จนจบ turn นะ
อื
ตี
ม ก็คือเหมือนถ้าเกิดเขาไล่โล่มาเราก็จ่ายเคาน์เตอร์สวนเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง
โอเค เหลือหก
อ้าวเป็นอันจบ turn
เอา turn draw อืม อุ้ย ตัวใหญ่
defense พันเดียวเอง
อ่ะ defense พันเดียว <laughs> charge and draw นึกว่าตัวใหญ่เถอะ
ยามิเกโดพี่หิวโหยบอกว่าเมื่อ monster เราถูกทำลายจะได้ gauge หนึ่งนะเอามาสังเวยเป็น gauge ให้ยามิเกโดซะ
monster ถูกทำลายได้หนึ่ง gauge
อืมอันนี้ตายจะได้ gauge หนึ่ง
โอเค อ่า ราชันปัตตภีเจ็ดเขาด้านมืดเขาทไวไล defense พันเดียวอะ
พันเดียว
กัน อ่ะ โอเค
อ่าเข้าสู่ attack step call ไหม
step ข้อ
เอานี่หลอด
ราชันอสูรแห่งเขาพิเศษแห่งแขนพิสดารจีอุ่นใจหนึ่ง gauge ได้หนึ่ง
อ้าว
soul
อ้าว
ชึบ
อ้าวมา penetrate อะไรตรงนี้ อ้าว
อ่า
อ้าว
โจมตีเข้าสู่ attack step โจมตี
อ้าว
สามคิ penetrate อ๋อโว้ได้บวกด้วย
ห้ายี
บวกตามนี้ห้าคิ penetrate เออ
เออไหลเป็นน้ำ เหลือสาม
หนึ่งคี
เออเหลือสอง
สองคี
ได้เกียรติหนึ่งก่อน ตาย
จีอุนก็เริ่ม
เอา เร็วเกินไป ก็เล่นตามใหม่ ตายเลย ชุดพร้อมแข่งนะ
อ่า
อ่ะมาดู
มิเซเลีย
กันตาที่สอง เรายังไม่ทันได้เล่นเลย อ่ะตาที่สองนะเป็นฝ่ายของยามิกิโดขอเริ่มก่อนบ้างนะครับ นะ draw ปึ๊บ อืม อืม charge and draw ปึ๊บ โอเค นี่ แท่นบูชาตระกูลฟูจิกามิอันแปดเปื้อนนะ ใช้ใน turn เราเท่านั้นเมื่อลงทันเดอร์ไมล์เราจะได้จั่วใบหนึ่ง
อืม
อ่าลงอัศวินมังกรพิซาโร่ครับสามารถ rest การ์ดนี้เพื่อจั่วได้ ชึบ อืม ลงนี่ เอ้ย เอ้ยไม่ใช่ผิดใบ ตรงนี้ นี่วิญญาณร้ายยามิเกโด จ่ายสอง gauge นำร้อยอสูรหนึ่งใบหรือมากกว่า นะเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ นำ monster ร้อยอสูรนะร้อยอสูรหนึ่งใบ เมื่อทันเดอร์ไบเข้าสนามได้จั่วใบหนึ่ง เมื่อการโจมตีของเราถูกยกเลิกจะยิง life คู่แข่งหนึ่ง เอาตีเลยสอง
สองขีเหลือแปด
อ่ะจบ turn
Turn draw Charge and draw แต่นี้ อืมอันนั้นพลังเท่าไหร่นะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน อ่ะมุกุโระมาอีกแล้ว
ใจเย็นหนึ่ง
จ่ายหนึ่งเกต ช่วย ตก อืม โอเค เจ็ดพันเนาะ ตัวเลย อ่ะโอเค เข้าสู่ Attack Step
ใช่
ข้อ ราชันปีศาจสองเขาด้านมืด Dead at Modai จ่ายสอง gauge
เพเนเทต
ภายในนี้สามคิ penetrate โอ้ พลังห้าหมื่น ตีเข้าไปเลยสามคิ penetrate เอือ
เออเพเนเทต เออ สิบเหลือเจ็ด
พลัง
นั่นไงเจ็ดพัน
ไม่ถึง ไม่ถึงไปดี ผ่านแล้ว
อันนั้นไซส์ศูนย์ด้วยเนอะ
ใช่ไซส์สูง
รอ อืม ชาร์จแอนด์รอ อืม โอเค อ่ะมา จริงแค่นี้แหละ ตีเลย
ตีคนไหน
ตีผู้เล่นเนี่ย
ตีคนหนึ่งสองขี
สองกิ
เหลือเหลือหก
double attack เออ
เหลือสี่
จบ turn
เทิร์นรอสแตน แล้วก็ charge and draw อืมได้กองสมบัติทองคำ เมื่อมีพลังชีวิตหกหน่วยหรือต่ำกว่า
อืม อืม
นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ช่อง drop ถ้าการ์ดนั้นเป็น
อืม
monster จั่วตามไซส์ ถ้าไม่ใช่ ได้ gauge ได้จุหนึ่งจั่วฟึบ
อืม
ได้จั่วสามใบ
อืม
ชึบ ชึบ
โอ้กล่องสมบัติทองคำต้อง life ห้าหรือต่ำกว่าหรือ life สี่
ไหลหกหรือต่ำกว่า
โอเค life หกต่ำกว่า
อ่าต่อไป อืมเจ็ดพันเนาะ มีกี่ใบนะ สามใบ อ่าไล่อัศวินผู้ภักดีต่อราชันเขาเอลกิโฮเต้ เมื่อเข้าสู่สนามดูสามใบนำอมนิลอร์ดหนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือลงช่อง drop ฟึบ ฟึบได้นี่
อืม
ที่เหลือลงช่อง drop
อืม
อืม เจ็ดพันเนาะ หนึ่งสองสามก็ได้แค่สามเนาะ อืม ก็ยังไม่ได้อยู่ดี ตีได้ครั้งเดียว เจ็ดพันใช่ไหม
อืม
โอเค งั้นเอาเท่านี้ก่อน
อืม
อ่ะเข้าสู่ attack step
อืม พอไหม
โจมตี ไม่ เดี๋ยวนะถ้าคอ อ๋อ เออคอก็ได้นะ ลุ้นเอา อืม ได้มีประโยชน์กว่า โอเค คอ
ใจเออเออ
ราชันใจหนึ่ง gauge แล้วก็นำเวทมนต์สองใบช่องดอกเข้าสู่โซ่
โอเค อืม
โอเค
โอเค
อ่ะ เข้าสู่ attack โอ้ พอดีเลย สี่พอดี
ไปฉันเขาสี่ใบ
อ๋อ แอร์เป็นคนชาร์จเอง มาเข้าสู่ attack step โจมตี
อ่า
link attack โจมตีได้สอง gauge ชึบ ชึบแปดพัน
อ๋อเพเนเทต
สองขี penetrate
เอื้อ เหลือห้า
เดี๋ยวห้า สาม critical โจมตี
อืม มนตาร้อยศูนย์ยามิทากาเอะ ยกเลิกการโจมตี
แล้วกัน
ถ้ามีรอยรอยศูนย์ในสนามเรา
โอเค เข้าสู่ Final Phase
อืม
Stand เมื่อมีสี่ใบในช่อง drop สองคิโจมตี
อืม เหลือสาม
ผ่านแล้ว เอ้ย เมื่อกี้ลืม buddy call นะ
อืม
ผ่านแล้ว
โอเค รอ ชาร์จแอนด์รอ อืม อืม ลง อัศวินมังกรพิซาโร่ เลสเพื่อจั่ว วิญญาณอันแข็งแกร่งเบื้องหลังโกฮุโจยามิเกโด บัดดี้คอนำ monster หนึ่งใบสนามหรือมากกว่าเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ และจ่ายสาม gauge
อืม
ทันเดอร์ไมเมื่อมี monster เข้าสู่สนามคู่แข่งจะยิง life หนึ่งหน่วย
อืม โอ้
ความสามารถ active เลือก monster บนสนามคู่แข่งทิ้ง monster ร้อยศูนย์หรือการ์ดที่มีออมนิลอร์ดหนึ่งใบในมือเราเพื่อทำลายการ์ดนั้น monster ร้อยอสูรทิ้ง
ทิ้งแล้วก็ทำลายได้เลยเหรอ
ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่โอเค
โอ้ยจะทิ้งห้าทีละทีละใบห้าใบเลยเหรอ
นี่ นี่ มีทันดิไมเข้ามาได้จั่วเลย
อืม
โอเค
อยู่ดีก็จะมาทำลายกันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ ทำลายได้แต่
ใช่
monster ใช่ไหม
ใช่ทำลายได้แต่ monster
เมื่อเข้าสู่อะไรนะ หรือเป็น act เลย
เป็น active
อ๋อ act main phase เลยเหรอ
ใช่ ไปเลย ทิ้ง ทำลายนี้
เอออันนี้ถูกทำลาย
ทิ้ง monster ร้อยศูนย์ทิ้งร้อยหน้าไป
ร้อยหน้า โอเค เมื่อถูกทำลายสำเร็จ เปิดสามใบเหรอ
ไลลิงสอง
อืมไปลิงสองไปก่อนเออเหลือห้าเหลือสาม
อันนี้บอกว่าเมื่อ monster เข้าสู่สนามคู่แข่ง
จะยิงอีกเหรอ
จะยิง life ถ้าเกิดเข้ามาก็ยิง
ไม่ไม่เปิดละช่างมันเถอะ
life link นะ
ไลลิงโนละเหลือสาม
โอเค ทำลาย ปัง
เอือ
ทำลายปัง
รู้ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เอือล่วงฮะ
ทำลายปัง
ปุ้ง
หมดแล้ว มันต้องทิ้ง monster ร้อยศูนย์หรือการ์ดที่มีอิมเมนดอท เข้าสู่ attack step สรุปลง
เข้าสู่ attack step
เทนบุมา
ตู้
อ้าวยิงเดี๋ยว
ทำลายเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม ยกเลิกความสามารถของ monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็ทำลายการ์ดนั้น ทำลายไปเลยจ่ายสอง gauge
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เป็น turn ของนี่การ์ดฝั่งนี้ทำงานก่อน
อ๋อ อ่ะ
ยิงหนึ่ง life
หนึ่ง life เหลือสอง ไปสอง gauge เอือ ไม่ให้ตีหรอก
จบ turn
เอาเธอฉันก็
ว่าได้เชียว จะทำตั้งนาน เออ
ก็ charge and draw charge and draw เหลือสามใช่ไหม มันก็ โจมตีเลย link attack โจมตีได้สอง gauge สี่ critical
ยามิทากาเอะยกเลิกการโจมตี
Double attack นี่สามคิโจมตี
เกโดชิว ยูโรแห่งวิญญาณร้าย แต่เกตไม่พอ ตาย
เกตไม่พอ เอีย
หมดแล้ว เออโดนโดนเทนบู
เป็นบทตูมไป
เทนบูเทนบู
เออมันโหดดีนะใช้คู่กันมันโหดดีนะ
อ่ะ ใช่ ใช่ถ้าไม่ใช่เทนบุนะ ถ้าไม่ใช่เทนบุนะ
ก็ก็ตีต้องกี่ขีอะ
ถ้าไม่ใช่เทนบุอะ แอดลงอะไรก็ได้ก็ตายอยู่ดีก็ก็ตีลงทีปักปักแต่แอดก็จะไม่มีตัวเล่นแล้ว
สองที หมายถึงว่ามิดมากันเหรอ
ไม่ใช่ถ้าจะลงมาบุกก็จะโดนใบละหนึ่งไง
อ๋อเออ
เออ
เออถึงแม้ว่าเพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะลงตัวนี้ถึงลงไปก็โดนเอ้ยลงตัวนี้ตอนมิสเลียตายแต่ลงไปก็โดนไลท์อยู่ดีนะ
อืม อันนี้ไม่ต้องจ่ายได้ใช้โซการ์ดนะ
ใจสองเกต ใจสองเกต
อ๋อจ่ายสองเกต
อืมได้หนึ่งโซ
ก็ไลท์ก็ไลท์ก็เหลือหนึ่งถ้าอย่างนี้ลงมาก็เหลือเหลือหนึ่ง
ไลท์เหลือหนึ่ง
เออเหลือหนึ่งก็
แต่ว่าตัวก็สู้ตัวนั้นไม่ได้อยู่ดีไหม
นี่ defense หมื่นเดียวตีไม่เข้า
เป็นหมื่น อ๋อแล้วเทิร์นต่อไปก็ทำ
ตีไม่เข้า ตอนต่อไปอันนี้โดนตีมานี่ penetrate ใช่ไหมล่ะ
เออเพเนเท
เออฝั่งนี้แพ้
อ๋อได้อยู่ดี
อยู่ดี นะครับโอเคนะก็ฝั่งของ Fighter Deck เก่งกว่าแน่นอนนะครับ Fighter Deck เก่งกว่าแน่นอนก็ไปลองซื้อแล้วก็ นั่นกันได้นะลองเล่นกันดูได้นะนี่จัดมา Fighter Deck มันก็ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วเนอะ
อืมมันรวมจากหลายๆชุด
อัปเกรดใหม่ รวมจากหลายๆชุดนะอันนี้ภาค X นี้ภาค เอ็กซ์ สองนะอัปเกรดล่าสุดเลยนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันก็ได้นะถ้าอยากจะให้กล่องไหนมาเจอกับกล่องไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะถ้าแอดมินว่างก็จะมาทำให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอกับแอดมินแอร์ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย